สวัสดีค่ะ อันนี้คือปลาช่อนทะเลแดดเดียวของแพนด้านะคะ เดี๋ยวนี้แพนด้าจะลองทอดชิมดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ มีแค่นี้นะคะ ไม่รู้ว่าได้ประมาณกี่กิโล แต่มีแค่สามแผงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกตัวที่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไปลองทอดชิมดูนะคะ ค่ะ อันนี้ด้าก็เลือกมาสองตัวนะ ไม่ค่อยสวยเพราะมันเป็นรูโบ๋ๆไง เนาะ นี่นะคะ ปลาช่อนแดดเดียวนะคะ เก็บได้แล้วตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอด ลองชิมดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ นะหั่นก่อน แต่ถ้าด้าทำส่งให้ลูกค้าด้าก็ จะต้องทอดก่อน เพราะด้ากลัวเสียไง เนาะ แล้วก็กลัวมัน ไปถึงลูกค้าแล้วมัน กลิ่นไม่ดีก็จะทอดผ่านน้ำมันก่อนสักทีนึง นะคะ ทอดแบบพอลวกน้ำมันอะ แต่ น่าจะไม่หั่นเนาะ แต่เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าต้องหั่นหรือเปล่า นะคะ เพราะว่ามันก็ไม่แน่มันมีตัวใหญ่ๆมากๆด้วยอาจจะต้องหั่น แบบนี้นะคะ แล้วก็ทอดลวกน้ำมันอะ เนาะ นี่เดี๋ยวไปดูด้าทอดกันดีกว่าเนาะ อันนี้ด้าตั้งกระทะน้ำมันไว้แล้วนะคะ เริ่มร้อนแล้ว แล้วก็จะใส่ลงไปเลย ร้อนมากยัง ร้อนไม่มากเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไฟกลางๆ แล้วก็จะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวก็จะ ทอด เอาไปชิมกัน ไปกินคู่กับน้ำพริกนะคะ ปลาเค็มนี่กินกับน้ำพริกอร่อยมาก อันนี้แดดเดียวนะ ด้านมีสองอย่างนะคะ มีแดดเดียวด้วย แล้วก็มีแบบแห้งด้วย ตัวใหญ่อะมันทำแห้งไม่โอเค เพราะด้าไม่มีเครื่องอบไง ด้าก็เลยเอาตัวใหญ่มาทำแดดเดียวนะคะ แล้วก็เอาตัวเล็กๆอ่ะไปทำแห้ง แต่ตัวเล็กๆเนี่ยทำแห้งมันจะอร่อย เพราะว่าเนื้อมันจะกรอบมาก เหมือนกับว่า มันบางๆอ่ะ มันพอดีกินมันจะกรอบๆเวลาทอดเสร็จนะคะ เดี๋ยวถ้าแห้งเสร็จเนี่ยด้าจะ ทอดให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ในคลิปเก่าอะด้ามีอยู่อันนั้นนะตัวเล็กนะคะ ปลาช่อนทะเล ในคลิปเก่าๆด้ามีอยู่คลิปหนึ่งที่ด้านั่งกินกับคุณฝาชีสองคน แบบนั้นแบบแห้งนะคะ แต่เนี้ยแบบแดดเดียว ด้าเคยทำชิมกันแล้ว ครั้งหนึ่งเอออร่อยมาก ก็เลยเออ เอาลองทำขายดูนะคะ เผื่อ มีใครสนใจเนาะ เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยเนื้อมันหนา ทำแดดเดียวอร่อยมากนะคะ นี่ด้าก็จะทอดไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะสุก แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันจ้า อันนี้ก็ทอดมาใกล้จะได้แล้วนะคะ เราจะให้ดูอันนี้ อันนี้คือปลาสดที่ได้ทอดเมื่อเช้า ได้เอามาลองชิมดูความเค็มของมันเมื่อเช้านะคะ นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวเล็ก ก็เค็มกำลังกินนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกินข้าวด้วยนะ ผสมกันกับอันนี้ อันนี้แดดเดียว อันนี้ อันนี้ปลาสดนะคะ นี่ปลาสดก็ใกล้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บนึงให้มันเหลืองกว่านี้อีกหน่อยนึง ปลาอันนี้มันไม่ได้มีตลอดนะคะ ปลาช่อนแดดเดียวเนี่ย ถ้าจะอัปเดตสินค้าทาง เฟซบุ๊ก นะคะ นานๆถึงจะมีมาครั้งหนึ่ง รอบนี้ก็มีมาไม่เยอะ ถ้าเป็นปลาแดดเดียวเนี่ยตากวันเดียวก็ใช้ได้แล้ว แต่ถ้าเป็นปลาแห้งนี่จะหลายวันหน่อยนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วแหละ ได้ปิดแก๊สเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันอืมเหลืองๆน่ารับประทานนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาช่อนทะเลแดดเดียวของเรานะจ๊ะ ไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวกันนะคะ นี่ก็มีผักลวก อันนี้ก็กับข้าวของเรานะจ๊ะ มีปลาช่อนแดดเดียว แล้วก็มีเอ่อลูกชิ้นปลาของพิมพีมนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้น้ำพริกสามรสเนาะ แล้วก็อันนี้น้ำพริกโคตรเผ็ดของเรา แล้วก็มีผักลวก กับข้าวเรามีแค่นี้ละจ้ะ อันนี้อะไรเดียว วันนี้เป็นอะไรเดียว
ปลาเค็ม
ป๋าขายปลาเค็ม กินข้าวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงแพนด้า
เด็กหญิงพิมพิม
เรามากินข้าวกันนะคะ วันนี้กับข้าวของเรา น้ำพริกโคตรเผ็ดใส่ใส่ถ้วยแล้วนะ
น้ำพริกสามรส
อันนี้สามรส ไหนอ่ะพี่เขาดูก่อน นี่น้ำพริกสามรส น่าเกลียดมากพริกสามรส มันกระยุกกระยุย น้ำพริกสามรสจ้ะ นี่โคตรเผ็ด วันนี้กับข้าว
อันนี้แชร์ครับแชร์
แคร์เขาไหมอืม
ราคานะ
อืม พิมพ์มันหยิบไม่ค่อยถึง น้ำพริกทำไมต้องวางไว้ตรงนี้พิมพ์วางไว้ตรงนี้ กินหลายๆคน อืม
น้องกินได้นะพี่
ได้เป็นสามรสไง
อยู่บ้านกินประจำ
เหรอ
อืม อืม ไม่ค่อยเผ็ด วันนี้เห็นปลาเค็มแล้วอยากกินข้าวกับน้ำพริก ไปจัดน้ำพริกซะหน่อย เอาพิมพ์นะ
มีลูกชิ้น
เผ็ด เผ็ดสมกับที่มันเป็นโคตรเผ็ด
เดี๋ยวตักอันนี้ก่อน มากินข้าวกันนะคะลมยาว กินปลาเค็ม
อืม
เอาไม่ยืดเลย
แบ่งพี่พี่
ก็ทอดนานแล้วมันจะยืดไงพิมพ์ ไหนกินบ้างเนี่ย ชิกุวะใช่ไหม ชิกุวะไส้ชีส
ไอ้ที่ที่ที่มาลุมันกินปะวะ
เหมือน
อืมนั่นแหละ เรื่องนินจาตัวนี้
อมก็กินได้มันเป็นปลา
เหรอ
อืมก็บอกโคตรเผ็ดผสมกับ สามรส ลองดู
อืมน้ำพริกอร่อย
อะไรอะ
อร่อยนะอร่อยนะ
อืม ไม่ถูกใจไม่ทันใจ
สามรสเหรอ
ขออภัยนะทุกคน นี่แพนด้าขออภัยนะคะ กินน้ำพริกอ่ะ ต้องกินมือ อันนี้แบบสดเมื่อเช้าทอดชิมเอาอันนี้แบบแดดเดียว สดก็อร่อย เดี๋ยวป้อนกันหน่อยป้อนกันหน่อย ไม่เห็นปลาเลยว่ะ <laughs> ป้อนกันป้อนกันกินข้าวกันเร็วๆไม่กินเหรอไม่กินกินเองนะ
ลองผสมกันนะ
เอาเลย อืม ผสมกันมันก็ลดความเผ็ดลงมา ดีตรงนี้ ใครชอบเผ็ดก็ตัดโคตรเผ็ดล้วนๆ มันเป็นโคตรเผ็ดบ้างไหม
อืม
<laughs>
อืม
ไม่ไหวใช่ไหม ฮะ
มันจะไม่ไหว
คำใหญ่ๆนี่กินข้าวน้ำพริกต้องกินคำแบบนี้ เห็นไหม เอาปากกว้าง อืม อืม ก็กินกันแบบนี้ ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมใช่ไหมลีมินโฮ
อะไรนะอะไร อะไรนะ
อืม
ลีมินโฮไม่ได้ยิน
ต้องให้กินแบบยืด
ชีสมันน้อย ยืดๆน้องไม่ต้องไปซื้อชีสมาทำเอง
มันเหมือนลูกชิ้นทอดเลยอะ
อืม มันข้าวกัน
มันต้องว่าว่ามันยืด
อร่อย กินข้าวอะไรแบบนี้ที่มันอร่อย มันมีแรง ความเผ็ดก็ยังคง ซาบซ่านอยู่เหมือนเดิม อืม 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 ทำใหญ่ๆ อืม
กินอย่างนั้นอร่อยไหม
ข้าวผัด
มันเต็มปากเต็มคำอร่อย น้ำพริกน้ำพริกเผ็ดไหม
ก็เผ็ดอยู่
เหรอแต่ก็กินได้
พี่จิ๋มกินเหมือนข้าวผัดเลยอะ
<laughs> ไม่กินปลา
กิน
กินปลา
กินอยู่
นะ
แต่ว่ามีแต่ก้าง
เหรอ เลือกๆแบบเนี้ย
ปลาท่องโกลูกไม่มีก้าง
น้องเอา
<laughs> จริงมันกินได้หมดเด็กๆก็มาเห็นก้างนิดนึงก็จะไม่กินละ
เนี่ยกินฝั่งหางมันแล้วกินฝั่งนี้มันแล้วแต่มันก็ตรงนี้เลย
ถ้าก้างเคยติดคอแล้วนะไม่เอาละ
ไหนก้างหรือคอ
เคยเหลือคอ
อ๋อเคยเหรอ ก็เลยกลัวเหรอ
ลุงบอกกินปลาอะไรนะเมื่อกี้
เขาต้องโก
อืมไม่มีก้าง
ให้หลังกินปลาท่องโก พูดถึงปลาท่องโกอะ
ก็ต้องกินกับข้าวหรือกินกับกาแฟ
เราไม่ได้กินปลาท่องโกนานไหมนานนะ รู้สึกว่า ไม่ค่อยได้กินปลาท่องโกเลยอะ
ปลา ตั้งต้อง
อ่าเขาเรียกอะไรพิมพ์
แบบตั้งโก
หืม
แบบตั้งโก
ปลาอะไรนะ
แบบตั้งโก
เคี้ยวข้าวดีๆ เคี้ยวข้าวดีๆเออเคี้ยวค่อยพูด
ปลาท่องโก
อืม
ปลาตั้งโก
ท่อง
ท่อง
อืม ปลาท่องโก
ท่องโก
โอ้ย ได้แรง ร้อยนี่พี่น้อง มันร้อยนี่ มันเผ็ดมันร้อย อร่อยไหม
หืม
อร่อยไหม
อร่อยดิ
อะไรอร่อย
หืม
อะไรอร่อย
แล้วข้าวอีกเห็นไหม
ผักบุ้งอร่อย บางทีบอกว่าผักบุ้งอร่อย
เอาดอกแคไม่อร่อยเหรอ
อืมดอกแครไม่อร่อยอะแสดงว่าไม่แคร์กันดิ
ข้าวผัด
น้องข้าวผัดไม่มีในนี้ก็เอาที่มี ข้าวเอาที่มีในนี้
ดอกแครหวาน
แต่วันที่กินกับปลาแล้วก็หวานกว่ามากเลย
เหรอแล้ววันเนี้ย
ก็หวานๆขม
อืม
อะไรอ่ะ
มันบอกดอกแครหวานหวานขมขม
มันก็ขมและเกสรมันนะ
อืมเกสรมันยังอยู่ไง
ก็มีบ้างแหละ
ผมเป็นยาพิมพิม
ปลาแรมปลาแรม
อืม ไม่ได้ขมมากซะหน่อย
เกสรน้องชายคุณเนี่ยชื่อเกสร
อ้าว
เป็นผู้ชายที่ชื่อเกสร เมียมันเรียกเมียมันเรียกว่าอะไรเกษตร
ตายาไม่กินข้าวเหรอ ตายาไม่กินข้าวเหรอ
นายเกษตรเลย อ่าเดี๋ยวอาจจะเสียตอนเขายุ่ง ถึงมือพ่อตายที่เขาให้ไปถวายไปคือเป็นสังฆา นายเกสรเงาเทศเลย
บ้านนายาวชื่อพ่อพ่อทุกคนแหละ
โอ้ไปหัวดอก ไปหัวดอกว่าซื้อ
นายาวชื่ออะไร นายาวชื่ออุทัย
เปลี่ยนชื่อดิ
นะ
เปลี่ยนชื่อดิ
มากินข้าว
คนอ่านอ่านผิด
อ่านในเกษตรเลย
ว่า มันอ่านในเกษตรมันคือเกสรก็อ่านเกษตร อยู่ไปหัวดอกว่าซื้อ
ดำข้าวเว้ย อืม เผ็ด
ไปไปเลยนี่สู้ซื้อเจ้าต้น
ปากเบิ้ลนะ
คืออ่านเกษตรเจ้าซื้อเจ้ากับไปแล้ว หมูมันอยู่ในโรงงานเอินเกษตรอยู่ เอินเกสร
อืม เผ็ด
ก็หมูก็หูจักว่าซื้อเกสรเขาเลยอ่าน หูจักซื้อจริง
อื
คือผู้หญิงก็คือผู้หญิงเหมือนหน่อยคือผู้หญิงอยู่
ม
หน้าขาวๆ
กินดีๆอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
เพื่อนพ่อเรียนในเกสร
ก็นึกว่าเป็นชีสยาวๆไง
ไปล้างมือไป
น้ำคืนจ้ะ
ผมตอบก็ลง
ล้างมือล้างปาก
เรื่อง เนี่ยพ่อนั่งเนี่ยว่า ว่าพ่อเนี่ย
มีเมียหน่อย
มีเมียน้อยคืออำพรเป็นนิบัติ
อย่าไป
บ่เว้านำกันจักเที่ย เลยไปถามเรา บัดนี้อาจารย์พจน์บอกคือฟังบอกโอ้ยรู้จัก
เผ็ด
สาครอัมพร
เผ็ดมาก
อุกรสาสาครอัมพรเกสร ที่เนี่ยซื้อบางอ่อนเนี่ยเมื่อก่อน โอ้ยตา
นับญาติกัน
อีเสซื้อบางอ่อน
เอ้ยน้องคิด
ซื้อบางอ่อนที่แรก
ที่กัน
เออมาเปลี่ยนถนอมจิตตอนพอมันผู้สาวเลย
อย่าทะเลาะกันนะ อย่าทะเลาะกันนะ
มักผู้สาว
ไม่ได้ทะเลาะคุยกัน
มักผู้สาว พ่อแล้วก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นผู้สาวเล่า
ไปที่หนึ่งไปแล้ว
เอาแล้วล้างมือแล้วก็มาไปล้างมือใหม่เลยก่อนเข้าห้องอ่ะ
คนเฮ็ดงาน
โอ้โหล้างมือแล้วก็มาจกแล้วก็จะเข้าห้อง
สาคร
คนเฮ็ดงานอยู่ไอ้
จริงๆคือสาครเออ อำสาครอัมพร
ไปล้างดีๆพิมพ์พิมพ์อย่าล้างแบบนั้นสกปรก
บางอ่อนเกสร
ไปล้างดีๆ
วอฟฟ่า
จำไม่รู้ละชื่อน้อง
ดูกางเกงจะหลุดแล้ว
พ่อมาเปลี่ยนใหม่เป็น เปลี่ยนถนอมจิต
มันไปแมคโครมันดึงข้าง มันดึงชายเกงข้าง
ตายว่าเป็นปิยมาศก็เห็น
กางเกงใหม่หรือว่าของเก่า
ตอนนายปิยมาศปิยมาศมันจะคุณกำลังดัง
ไม่รู้เหมือนกัน ยางมันยืดเอวมันยืดมั้ง
มาพ่อว่า พ่อว่า วัดเบิ้งสักมีเสน่ห์สัก
ไม่มาบ๊ายบายไม่มาลาเลย
พอปิยมาศ
ต้องให้บอกด้วย
ที่แรกที่ตั้งชื่ออรชร ตั้งชื่ออรชรมันมันลงมันลงมันลงมันตั้งชื่อกันเลย
สวัสดีหรือเปล่า อืมอืม
ก็เลยบอกว่าเป็น
ต้องให้บอกวันแรกไม่เห็นบอกเลย
แต่ป้าจ๋าฝากจุ๊บจุ๊บทีหลังด้วย
อัมพร อำพรกีสอน
ฝากจุ๊บจุ๊บทีหลังด้วย ฝากป้าจุ๊บเดี๋ยววันนี้ป้าต้องเข้ากล้องจุ๊บด้วยวันนี้เพราะว่าหลานฝากมา
ใจได้ขี้ไก่มันมันเราไป ปลาก็ไปไก่ไตไม่เนี่ยเราคิดไก่
นั่นคือเบิ้ลสอง
ยี่
โอ้ยผมก็ย้อน
ด้านไม่ไหวแล้วเผ็ด
ปล่อยไก่ ก็ออกควัก
อร่อยนะ
ถูกแบบ
จานแรกข้าวเช้าจานที่สองข้าวเที่ยง
ก็มากลูกตาคือว่าไง
อ้าวเขากินจะกินมื้อเดียวเนี่ย
ตาย
แต่เขาได้เขาตักมาจานใหญ่เขาใส่ถาดเลย
เนี่ยแล้วเจ็บปอกมันทำตอนที่
คนอื่นเขาจานเล็กไง แพนด้า ถาดอ่ะ
เนี่ยแล้วเจ็บปอกมันทำมันบอกเมามันนั่งท้องมันมีท้อง เนี่ยเราก็จับซื้อมีดไป
เผ็ด
คนละอันมาซื้อคนละอันโอ้ยยางหมอ
เผ็ด
บ่เห็นเรา ปวดจอบในป่า จอบในป่า
อร่อยม
เผ็ด
ตอนนี้
าก
ตายไปแล้วแล้วก็จอบ ช่วงนี้ก็ทำเลย
มาก
โอ้ยตอนนั้นเขาจะ
เกือบหมด ผักก็เกือบหมดสวน
เนี่ยแล้วนี่ห้าหม้อ เลยมันส่งไปเป็น
เผ็ดพูดไม่ออกบ๊ายบายว่ะ บ๊ายบาย I love you ว่าไอ้นี่ฉันรักเธอฉันรักไหมเธอสลาให้โย
ฝากบายบายด้วย
รักนะจุ๊บจุ๊บ ไม่ได้ป้าต้องจุ๊บจุ๊บทีหนึ่งเอาเร็ว
จุ๊บจุ๊บ
<laughs>